จงหาพื้นที่รูปห้าเลียมโอ้โหถ้าน้องดูจากรูปเนี่ยมันมีจุดทั้งหมดห้าจุดน้องต้องใช้สูตรการหาพื้นที่ n จุดใดๆหาพื้นที่ขอย่อพทจุดนี้นะหาพื้นที่ n จุดใดๆซึ่งสูตรหาพื้นที่ n จุดใดๆเนี่ย มันน่าจะออกในคณิตหนึ่งมากกว่าเนาะมันมันคือหนึ่งในสูตรของเลขาคณิตวิเคราะห์ะเลขาคณิตวิเคราะห์ที่พี่ลงสรุปไปก่อนหน้านี้ในติ๊กต็อกมันมีสิบสูตรตอนนี้ประมาณสูตรที่พื้นที่ n จุดเดๆคือไม่ไม่ว่ารูปของเราจะมีห้าจุดหกจุดเจ็ดจุดแปดจุดใช้สูตรเนี่ยหาได้หมดแต่ต้องรู้จุดยอดมุมทั้งหมดแล้วอันนี้เรารู้ไงสูตรพื้นที่เป็นแบบนี้น้องดูตามพี่เราเอาเลยนะสูตรพื้นที่ ไม่ไม่ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมเจ็ดกี่เหลี่ยมก็แล้วแต่ต้องเป็นหนึ่งส่วนสองขึ้นก่อนไม่ไม่รู้แหละกี่เหลี่ยมก็ตามต้องเป็นหนึ่งส่วนสองขึ้นก่อนแล้วก็คูณต่อนะต่อนะอันนี้อันนี้พี่สอนสูตรในโจทย์เลยนะในตัวเลขในนี้เลยนะเพราะว่าถ้าไปเขียนสูตรเป็น x หนึ่ง y หนึ่งอ่ะเราอาจจะงงได้สองสูตรผ่านนี้เลยหลังจากนั้นพอเราใส่หนึ่งสองมีคูณแล้วเนะี่ยให้น้องใส่แอบลตรูเขียนทั้งห่างไปพี่อ่ะ ใส่แอบสู t e เพราะว่าอะไรพื้นที่ไม่ต้องเป็นค่าบวกอยู่แล้วเราเลยต้องใส่แอบสู t e หลังจากนั้นในแอปเราจะใช้การวนจุดโดยน้องเริ่มจากจุดไหนก็ได้จะสองสิบสี่สองหกหกใครก็ได้แต่ถ้าถามพี่นะเอาเลขน้อยๆอ่ะจะได้คิดง่ายถ้าเป็นพี่ก็เริ่มเลขเนี้ยถ้ามีเลขศูนย์พี่เอาเลขศูนย์แหละเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกว่าทำไมเลือกเลขน้อยๆ ให้น้องเลือกสีสองตามพี่ก็ได้ง่ายง่ายอ่ะน้องก็ใส่เลยสีด้านบนสองด้านละด้านบนไว้ด้านหน้าหลังจากนั้นน้องจะวนไปข้างบนหรือวนมาด้านขวาก็ได้เราจะใช้หลักการวนจุดอ่ะและ้วให้มันวกมาที่เดิมจะไปหกหกในสิบสองสี 4. ก็ได้แต่สิ่งที่ต้องระวังคือห้ามห้ามห้ามแบบพี่พี่ผมอย่างนี้ได้ไหมสิบสองแปดหกหกสิบล้วก็วนกับไม่ได้ มันต้องวนไปเรื่อยๆอข้ามห้ามข้ามข้ามข้ามจุดจากขึ้นบนจะด้านขวาได้หมดเลยห้ามกระโดดครับถ้าเป็นพี่ก็มาหกหกแล้วกันมันได้หมดอ่ะทันไหมน้องจดหลักการไปดีนะมาหกหกแล้วก็มาสิบสองสี่มาสิบสองสี่และก็ไปสิบสองแปดเสร็จแล้วพี่ ตกกลับมาสองกับสิบแต่เริ่มจุดไหนเราต้องจบด้วยจุดนั้นมันจะปิดด้วยสี่สองอีกหนึ่งรอบที่ที่บอกก่อนนันนี้ว่าถ้าจุดเนี้ยแม่มีศูนย์ยิ่งดีเพราะว่าอะไรพอมันเริ่ม,ด,ด,มด,ด้วยศูนย์เดิมันก็จะปิดท้ายด้วยจุดที่มีศูนย์่ะถ้าเราเริ่มด้วยเลขน้อยอม,มันก็จะปิดท้ายด้วยเลขน้อยอ่ะถูกไหมมันก็จะคิดง่ายกว่าเพราะด้านในทั้งหมดอ่ะเราต้องมาหาเด็ด ข้างในเนี่ยเดี๋ยวพี่ไล่ดูก่อนนะว่าพี่ลอกตรงไหนผิดหรือเปล่าป้าปาป้าปา,ปาอันนี้สูตรใช่ครับอันนี้คือสูตรอันนี้คือสูตรใช่ใชข้างในเป็นการหาเด็ดข้างในเป็นการหาเด็ดข้างในนะต้องเอามาหาเด็ดทีนี้เวลาหาเด็ตเนี่ยเราจะแยงลงพี่ทำให้ดูก่อนนะแยงลงเครื่องหมายจะเหมือนเดิม หกกาสี่ 4, น้องได้ยี่สิบสี่แล้วเราก็แยงลงหกกาสี่ก็คือคูณกันได้ยี่สิบสี่ไม่มีเครื่องหมายก็คือบวกหลังจากนั้นสิบสองกบแปดมันเป็นเก้าสิบหกไม่มีเครื่องหมายก็คือบวกหลังจากนั้นสิบสองกาสิบมันจะเป็นร้อยยี่สิบไม่มีเครื่องหมายก็คือบวกแล้วก็สุดท้ายสองกาสองได้บวกสเพราะว่าคูณลงเครื่องหมายเราจะเหมือนเดิม ทำแนวตั้งได้ไหมครับได้ครับได้ครับแต่แต่ปักเออออพี่เคยเห็นในในแบบเรียนเป็นแนวตั้งอยู่แต่ว่าพี่ถนัดเป็นแนวนอนแต่แนวตั้งก็ได้แนวตั้งก็ได้หลังจากนั้นเป็นการแย่งขึ้นใช้สีอะไรดีวะที่เออเอออันนี้ได้อันนี้ได้เนี่ยแย่งขึ้นแต่แต่อันนี้อันนี้เวลาพี่จําหรือเป็นเป็น,เป,นเป็นสูตรที่พี่ทํานะแย่งขึ้นพี่จะกลับขึ้นมา หรือน้องจะจำว่าแยงลงไปลบแยงขึ้นก็ได้เหมือนกันน่ะมันมันแล้วแต่หลักการว่าเราอยากจําแบบพี่หรืออยากจําแบบไหนมันได้เหมือนกันมันถูกเหมือนกันนะไม่ไม่จาเป็นต้องจําแบบพี่ก็ได้ที่แยงขึ้นแล้วขึ้งหมายนะอันนี้คือหลักการพี่นะหกกบสองได้ลบสิบสองหกกบหกกะสิบสองสิบสองหกเป็นลบเจ็ดสิบสองมันต้องกับเครื่องหมายไงแยงขึ้นนะ่ะแล้วก็สิบสองสี่ได้ลบสี่สิบ แล้วก็แปดกับสองเนี่ยมันจะเป็นลบสิบหกเพราะว่าแยงขึ้นต้องกลับคเรื่องหมาสี่กับสิบมันจะเป็นลบสี่สิบแล้วเสร็จแล้วเนี่ยพี่ก็จะเอาบนกับล่างมาบวกกันเพราะมันก็คือการหาเด็กเป็นละะักษณะทีนี้พี่เห็นแล้วว่ามันมีคู่หนึ่งที่เขาตัดกันได้ก็คือยี่สิบสี่กับยี่สี่มันจะได้สี่สิบบเดี๋ยวตัดดีๆแล้วกันเพื่อน้องงง งงลายมือพี่แหละยี่บสี่กับยี่บสี่มันจะได้บวกสี่สิบแปดแล้วเราไปเจอกับลบสี่สิบแปดมันจะตัดกันได้หลังจากนั้นพี่รวมด้านล่างก่อนก็ได้ทีนี้ด้านล่างคู่เนี้ยน้องจะได้หนึ่งร้อยแล้วก็เอาไปบวกร้อยยี่สิบมันจะเป็นสองร้อยยี่สิบเสร็จแล้วด้านบนเนี่ยขอเวลาแป๊บคู่นี้จะเป็นลบแปดสิบสี่แล้วก็คู่นี้ มันก็จะเป็นลบหนึ่งร้อยแล้วก็มาคู่นี้ลบหนึ่งร้อยกับลบสี่สิบเป็นลบร้อยสี่สิบแล้วเวลาเอามาบวกกันมันจะได้แปดสิบแต่มันต้องมีแอปคุมอะยังไงที่ก็อยากให้เขียนแอปคุมอะเพื่อมันเป็นลบถึงแม้มันจะได้ค่าเดิมมีแอปคุมแล้วก็มีหนึ่งส่วนสองคูณทั้งหน้าทีนี้แอปแปดสิบอะมันจะตอบแปดสิบเราจะได้หนึ่งส่วนสองคูณแปดสิบ เราจะตอบ40นั่นเองใครรู้เรื่องพิมพ์ชอย2ให้หน่อยวัน,นีพอละสำหรับใครที่ไม่อยากไปลองผิดลองถูกเองและอยากจบ e นเซตใน20วันพี่แนะนําเป็นคอร์สคณิต n e t ตเซอัปเดตใหม่ราคาพิเศษอยู่ที่1,290บาทแต่ถ้าเราสมัครพร้อมเพื่อนตั้งแต่2ชวนเพื่อนสนิทอะตั้งแต่2คนขึ้นไปราคา999บาทฟรีหนังสือ2เล่มที่ใช้เรียนในคอร์สอะมูล,ลค่า200บาท ใครสนใจสมัครทักมาที่แมปอันเดอร์สกอร์มีตัวแอสไซน์โดยพี่ชัวว่าคอร์สนี้มันจะช่วยให้เราสอบปิดแน่นอน